สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sj Cactus Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำวิดีโอคลิปเกี่ยวกับ ยิมโนนะคะ ซึ่งยิมโนมีกี่แบบนะคะ ลักษณะแตกต่างกันแบบไหนนะคะ มีโคนอะไรประมาณไหนบ้างนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
อ่าวันนี้นะครับคลิปนี้จะมา แนะนำมือใหม่โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่ามือใหม่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ายิมโนแคลิเซียมเนี่ยมันมีหลายแบบมาก ก็อาจจะแบบเข้าใจสับสนกันไปนะครับว่า อันนี้เรียกอย่างนั้นอันนั้นเรียกอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาอธิบายกันง่ายๆ เฉพาะเรื่องยิมโนนะครับยิมโนแคลิเซียมเนี่ยคือชื่อสายพันธุ์หลักสายพันธุ์ใหญ่นะครับถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนแมมมิลาเรียอย่างเงี้ยครับที่มันจะมีสายพันธุ์ย่อยๆไปอีกขนนกขน นกเหลืองขนนกขาวขนแกะขนแมวอะไรอย่างนี้นะครับส่วนยิมโนเนี่ยเขาก็จะมีสายพันธุ์ย่อยไปเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น แอล บี วี โอ เอส มิฮาโน วี ซี ไอ บันเดียนัมก็ยังอยู่ในตระกูลยิมโนนะครับดัมซีไอหรือว่าแมมแม่ลูกดกก็อยู่ในตระกูลยิมโนเหมือนกัน แต่ยิมโนที่เราเล่นเล่นกันตอนนี้หลักๆนะครับ ก็จะมีคือพวกนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่ามิฮาโน วี ซี ไอ นะครับแมมเอ่อ ยิมโนคาลิเซียมมิฮาโน วี ซี ไอ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ยิมโนคาลิเซียมนะครับเหมือนกัน แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็มี วี โอ เอส ก็อยู่ในตระกูลยิมโนเหมือนกันนะครับ ที่ลักษณะคล้ายๆ แอล บี แต่ตระกูลย่อยผมจำชื่อไม่ได้ไม่น่าจะชื่อ Fresh จี ไอ อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราอย่าไปจำให้สับสน เราจำง่ายๆว่ายิมโนที่เขาเล่นในตลาดมี มิฮาโนนะครับ หรือมิฮาโน วี ซี ไอ แบบนี้นะครับ แล้วก็ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็จะมี วี โอ เอส สองรหัสนะครับ วี โอ เอส ศูนย์หนึ่งสี่ กับ วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง ซึ่ง วี โอ เอส กับ แอล บี ลักษณะจะคล้ายๆกันมากนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าต่างกันยังไงเนี่ยต้องลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดู เพราะว่าบอกตามตรงผมก็ยังแยก ไม่ค่อยออกนะครับ ต้องใช้อาศัยความเชื่อใจของสวนที่เราซื้อมานะครับ ทีนี้ มาพูดถึงยิมโนก่อน ยิมโนเนี่ย มันก็จะมีที่เขาเล่นกันก็คือยิมโนคริส ยิมโนด่าง ยิมโนโคลนนะครับ มือใหม่ก็ยังสับสนอีกว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือยิมโนปกติก็คือเป็นยิมโนที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยแหละครับ ทีนี้ยิมโนที่มันด่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ ยิมโนด่าง ก็คืออาการผิดปกติของของยีนสีของตัวต้นไม้นะครับ แล้วก็ ยิมโนคริส ก็คือความผิดปกติของยีนต้นไม้เหมือนกัน ทีนี้คำว่าด่างกับคำว่าคริสเนี่ยไม่ใช่สายพันธุ์นะครับ เป็นอาการผิดปกติของต้นไม้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นด่างหรือคริสเนี่ยสามารถเกิดได้กับยิมโนทุกสายพันธุ์ย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มิฮาโนชิอ่ามิฮาโนวิชิไอแบบนี้หรือมิฮาโนนะครับ ขอเรียกสั้นๆว่ามิฮาโนแล้วกัน เพราะว่าคนจะได้จำง่าย ไม่ว่าจะเป็นมิฮาโนแบบนี้ หรือว่าจะเป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวแท้หรือตัวไฮบริดนะครับ หรือว่าจะเป็น วี โอ เอส ก็แล้วแต่สามารถเกิดอาการผิดปกติก็คือด่างกับคริสตาต้าได้ทั้งคู่นะครับ ทีนี้ เรามา ทำความเข้าใจกันอีกทีก็คือด่างกับคริสตาต้าไม่ใช่สายพันธุ์นะครับแปลด่างกับคริสตาต้านี่คือความผิดปกติของต้นไม้ โอเค แล้วทีนี้เราก็มากันต่อกับคำว่ายิมโนโคลนนะครับ ยิมโนโคลนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ยิมโนโคลนเนี่ยเกิดจากการที่เรา เพาะเมล็ดยิมโนขึ้นมา สมมุติ เราเพาะขึ้นมาแล้วได้ไม้เมล็ดมาต้นหนึ่งประมาณนี้ แล้วสีกับ pattern เนี่ยมันสวยต่างจากคนอื่นเลย เราสามารถตั้งชื่อให้มันได้นะครับว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างที่เราอยากตั้งนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือ multicolor คือต้นต้นของโคลนนั้นๆเนี่ยครับมันจะเกิดจากไม้เมล็ดเท่านั้น หมายถึงว่าอ่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพเอาคนนี้ก็ได้ครับ Pink Diamond ของกระท่อมลุงจรนะครับ Pink Diamond เนี่ยต้นแรกเลยก็เกิดจากการเพาะเมล็ดขึ้นมาแล้วได้ pattern สีที่เป็นสีชมพูตัดเขียวนะครับ แล้วก็พอเขาต้นใหญ่ อ่าจริงๆอ่ะเวลาเราจะตั้งชื่อควรจะปล่อยให้ไม้อายุประมาณสามปีอะไรประมาณนี้นะครับให้ลายมันค่อนข้างนิ่งก่อน พอได้ลายที่นิ่งแล้วเขาก็ตั้งชื่อมาอย่างที่อ่าตอนนั้นกระท่อมลุงจรก็จะตั้งตัวนี้ว่าอ่า Pink Diamond นะครับ เมื่อได้ Pink Diamond ไม้เมล็ดมาตัวหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเขาจ่ายหน่อ พอเขาจ่ายหน่อเนี่ยทางกระท่อมลุงจรก็จำหน่ายหน่อออกไปให้คนอื่นได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับซึ่งก็อาจจะเอามากราฟหรือเอามาชำก็ได้นะครับซึ่งไอ้พวกหน่อพวกนั้นเนี่ยเราสามารถเรียกได้เต็มๆว่าเป็นหน่อของ Pink Diamond แต่ทีนี้ ถ้าเราเอาดอกที่เกิดจาก Pink Diamond ไปผสมเกสร แล้วเพาะเมล็ดขึ้นมาได้สีที่คล้าย Pink Diamond เราไม่สามารถเรียกตัวนั้นว่า Pink Diamond ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ Pink Diamond มันเป็นแค่ ลูก Pink Diamond นะครับ มือใหม่อาจจะโดนหลอกกันเยอะนะครับเพราะว่าผมเห็นลูกค้ามาถามว่าแบบอยากได้ Pink Diamond ไม้เมล็ด ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีนะครับ Pink ไม้ Pink Diamond ไม้เมล็ดมีต้นเดียวนะครับอยู่ที่กระท่อมลุงจรนะครับ เพราะฉะนั้นเมล็ดที่เกิดจากการผสมเกสรระหว่าง Pink Diamond กับยิมโนต้นไหนๆก็แล้วแต่เราจะนับเป็นลูก Pink Diamond ทั้งหมด โอเค ส่วนหน่อถ้าเราเอาหน่อไปชำเนี่ย พอเขาเกิดรากขึ้นมาอันนั้นอ่ะเราสามารถเรียกว่า Pink Diamond ได้แต่ว่าเราต้องบอกลูกค้าว่าเป็น Pink Diamond ชำหน่อนะครับไม่ใช่ไม้ไม้เมล็ด โอเค ทีนี้เราก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าไม้โคลนเนี่ย จะเกิดจากการเพาะเมล็ด แล้วก็มีต้นเดียวเท่านั้นที่เป็นไม้เมล็ด อย่าง Pink Diamond ไม้เมล็ดมีหนึ่งต้นเท่านั้น Pink Japan ไม้เมล็ดก็มีหนึ่งต้นเท่านั้น ส่วนที่ขยายพันธุ์ออกมาก็คือจะเป็นหน่อที่เอามา graft หรือเอามาชำนะครับ แล้วส่วนเมล็ดที่ได้มาเราจะเรียกเป็นลูกนะครับ นะครับเรามาดูอย่าง pot นี้นะครับ ก็จะเป็นคิงคองทั้งหมดนะครับ ที่ผมเอามาชำหน่อ เพราะฉะนั้น pot นี้ถ้าเราเอาไปขายเนี่ย เราต้องบอกลูกค้าว่าเป็นคิงคองไม้ไม้ชำนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าคิงคองที่เป็นไม้เมล็ดอ่ะ มันก็จะมีต้นเดียวเหมือนกันก็คืออยู่ที่ เจ้าของโคลนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะครับ ก็คือเขาทำมาได้ต้นต้นแรกได้ pattern ได้ฟอร์มได้สีประมาณนี้ เขาก็ตั้งชื่อของเขาได้ ทีนี้ เขาจะเก็บไว้เป็นไม้เมล็ดไม้รากต่อไปหรือเขาจะเอาขึ้นกราฟเพื่อเร่งเร่งดูฟอร์มก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าต้นแรกจะมีต้นเดียวเท่านั้น ส่วนที่ขยายพันธุ์ออกมาก็คือหน่อของเขาเนี่ยก็คือจะเรียกว่าคิงคองเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเอาดอกของเขาไปผสมเนี่ยเราต้องเรียกว่าลูกคิงคองลูกทีเล็กอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไม้โคลนนะครับ ส่วนไม้ที่ขายในตลาดบอกว่าไม้ไม่มีชื่อเนี่ย ก็คือเป็นไม้เพาะเมล็ดที่เขายัง ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ อาจจะด้วย ความด่างที่ยังไม่สวยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็จะทำให้เป็นไม้ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่าไม้เรายังด่างไม่สวย แต่เราตั้งชื่อไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะไม่มีใครเอาไปเล่นต่อ ไม่มีใครเอาไปขยายพันธุ์ พอไม่มีใครเอาไปขยายพันธุ์ไม้ของเรา มันก็จะหายไปจากระบบครับ มันก็จะ เหมือนจะมีอยู่ที่เราต้นเดียว ไม่มีใครอยากเล่นด้วย เพราะว่าสีมันไม่ได้สวยจริงอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนเหมือนลักษณะเดียวกับมิฮาโน วี จี ไอ นะครับ ก็คือ เขาก็จะเพาะเมล็ดขึ้นมาครับ แล้วก็ เวลาได้ด่างสวยๆ อาจจะเอาไปขยายพันธุ์โดยการกราฟชำหน่ออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า โคลนของ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด เนี่ยยังมีไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ยังมีคนเรียกไม่เยอะมาก มันจะเรียกรวมๆกันว่าตองอ่อนบ้างเขียวอ่อนเลมอนอะไรก็แล้วแต่ดอทฟูอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะมีมณีเมฆขลาอะไรก็แล้วแต่คือตัว ตัวของสองหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยมันยังมีโคลนไม่หลากหลายเหมือนมิฮาโนนะครับ ทีนี้ คำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือในเมื่อมันเป็นยิมโนทั้งหมดเนี่ย เราสามารถมา จับดอกมันผสมเกสรกันได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติเราเอาสองหนึ่งเจ็ดแปดไปเข้ากับ มิฮาโนนะครับ ลูกที่ออกมามันก็จะเรียกว่าถ้าลูกออกมาหน้าตาคล้ายคล้ายสองหนึ่งเจ็ดแปดเขาจะเรียกว่า แอล บี Hybrid นะครับ ถ้าลูก เอ่อยังเหมือนหน้าเหมือนมิฮาโนอยู่เขาก็จะเรียกเป็นยิมโนมิฮาโนธรรมดา ส่วน วี โอ เอส ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าก็เอามา cross ข้ามสายเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า วี โอ เอส Hybrid อะไรก็แล้วแต่ที่มันข้ามสายข้ามสายไม่ใช่ตัวแท้เขาก็จะเรียกไฮบริดทั้งหมดนะครับ ส่วนพวกความผิดปกติต่างๆเนี่ยมันสามารถสืบทอดกันไป ยัง รุ่นลูกได้ไหมนะครับ อย่างพวก คริสตาต้าหรือว่าด่างเนี่ยมันสามารถ สืบทอดไปยังรุ่นลูกได้ ก็คือสมมุติว่าเราเอาดอกคริสตาต้าไปเข้ากับอดอกของตัวยิมโนด่างเนี่ยมันก็มีโอกาส ได้ลูกคริสตาต้าหรือได้ลูกด่าง แต่โอกาสมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวต้นแม่ต้นพ่อนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยากทำจริงจังก็คือเราต้องแนะนำให้เวลาเราผสมดอกไปแล้วเนี่ยเวลาเราเพาะเมล็ดออกมา เราควรจะจดแท็กไว้นะครับว่าเป็นลูกผสมของพ่อแม่ตัวไหน แล้วเราจะได้ดูผลว่าพ่อแม่ตัวนั้นจ่ายคริสดีไหมจ่ายลูกด่างดีไหมเพื่อเราจะเอาตัวนั้นน่ะเป็นหลักในการทำต่อไป ซึ่งถ้าอยากทำไม้คริสตาต้าจริงๆเนี่ย ไม่ยากนะครับถ้าเอาไม้คริสตาต้าเขียวเข้ากับคริสตาต้าเขียวเนี่ย โอกาสได้ลูกคริสตาต้าเขียวนะครับค่อนข้างเยอะเลย เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเอาคริสตาต้าเขียวเข้ากับคริสตาต้าด่างโอกาสได้คริสก็จะน้อยลงไปจนเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับหรือบาง pot อาจจะไม่ได้เลยก็ได้บางฝั่ง เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำพวกยิมโนเนี่ยเราต้องจดบันทึกตลอดครับว่าเอาดอกตัวนี้เข้ากับเกสรตัวนี้เราได้ลูกประมาณไหนถ้าตัวไหนดีก็ทำย้ำต่อไปในปีต่อๆไป แล้วก็ตัวไหนไม่ดีเราก็ลองเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเราไขว้กันเหมือนเดิมยังไงมันก็จะได้ลูกคล้ายๆเดิม ประมาณนี้ครับ โอเคงั้นทีนี้เรามาสรุปกันง่ายๆนะครับว่า ยิมโนคาลิเซียมคือชื่อตระกูลใหญ่ แล้วก็จะมีชื่อตระกูลย่อยอย่างพวกมิฮาโน วี ซี ไอ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด วี โอ เอส ศูนย์หนึ่งสี่ วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง อันนี้คือชื่อตระกูลย่อยแล้วก็จะมีความผิดปกติก็คือด่างหรือคริสตาต้าหรือแฝด เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียกเราจะได้เรียกได้ถูกต้องแล้วก็เวลาเราซื้อเราจะได้ถามคนขายได้ถูกต้องว่ามันเป็นไม้ เมล็ดไม้ชำหน่อ อะไรยังไงนะครับอย่าไปโดนหลอกเรื่องไม้โคลนนะครับคนโดนหลอกเยอะมาก Pink Diamond ไม้เมล็ดเนี่ยคนโดนหลอกมาเยอะมากนะครับจริงๆ Pink Diamond ไม้เมล็ดไม่มีทางมีได้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าไม่มีทางมีได้จะมีแต่ลูก Pink Diamond เท่านั้นนะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำนะคะยิมโนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนตรงจุดไหนนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวคุณกับพี่เอกนะคะ จะช่วยกันตอบค่ะ แล้วก็วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปของเราช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ